ฟังนักเรียนก่อน เด็กหญิงแสงนะคะ ดูนะคะแม่แม่คะ นักเรียนเด็กหญิงแสงค่ะ มวนคักมวนไหล ดูนะคะ อันนี้เด็กหญิงครีมนะคะเด็กหญิงครีม
สวัสดีค่ะ
มวนมวนกลุ่ม ดูนะคะนักยก อันนี้นักเรียนอันนี้นักเรียน
โดดเรียนโดดเรียน
สายโดดสายโดดนะคะสายโดด
เขียนมา สวัสดีวันเด็ก
สายโดด อันนั้นเด็กหญิงสร้อยเพชรนะ โอ้ยนักเรียนไป
น้ำตาไหล
เอาละเอาละ โอ้ยดูนะนักเรียนนักเรียน อ่า เอ๊ะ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  นักเรียนนักเรียน อันนี้ อันนี้นักเรียนเรียนเรียนบ่จบ อันนี้นักเรียนสายโดดนะคะสายโดด
โอ้นักเรียนบ่จบกับพี่น้องกับลงกับบ่มี
สายโดดสายโดด หานะคะหาวันเด็กนะคะแม่แม่คะ กิจกรรมของสูงวัยนะคะกิจกรรมของผู้สูงวัยนะสาวเรือหน่อยนะคะสาวเรือหน่อย
เอ็มตาเทพอนุมา
นี่นะคะบรรยากาศของการรอเตรียมทำกิจกรรมกันนะคะแม่แม่คะ
อยู่ในนอกมาเนี่ย
แค่นะคะแค่เริ่มก็สนุกแล้วนะคะแค่เริ่มก็สนุกแล้วนะคะคึกคืนมากนะคะ
เอ็มถ่ายคลิปมันก่อนนะ
ให้ยมถือคลิปให้หนูหน่อย อันนี้หนูถ่ายคลิป นี่นะคะแม่
สวัสดีค่ะ นี่
เด็กหญิงค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่แม่ควานคนงามค่ะมื่อนี้ นะคะได้ชุดมาแต่ทางใดใส่ค่ะนี่
อ่า คุณยายจันอนุเคราะห์มาค่ะ
โอ้โห แม่ควานน้องปอมแปมนะคะใส่ชุดอย่างนี้ไว้ให้พ่อควานดูด้วยนะ
ฮะ
ไว้ให้พ่อควานดูด้วยอย่าเพิ่งถอด
ป้า อันนี้ต้องแบบว่าอะไรนะกระโดดข้ามกำแพง ต่อคะ อันนี้พร้อมกระโดด
ก้าวขาขึ้น ดูนะคะโอ้ยถุงเท้ากับถุงเท้า
ถุงเท้าตั้งแต่หัวจนเท้า พร้อมกระโดดกำแพงนะ
พร้อมที่จะจะไปได้ทุกเมื่อใช่ไหมคะ
ค่ะกระโดดกำแพงเลยค่ะ
โดดกำแพงเลยคือสิบ่จบดอกเด้อค่ะกระโดดกำแพง
โอ้ยกระโดดกำแพงมาโจบค่ะผ่านเกมอยู่ตรงไหน
เออสู้ๆเอาเอาเอาจักยกนะค่ะจักยกนะเฮ้ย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 นี่เฮ้ยเฮ้ย
เออ
โอ้ยมวนกรบค่ะพี่น้องมวนค่ะ
มวนมวนค่ะมวนมวนน้ำกันค่ะแม่แม่ค่ะ
นะคะ ไอ้ยังก็เขาเอิ่นกิจกรรมผู้เฒ่านักเรียนมอ
กิจกรรมผู้เฒ่านักเรียนมอ
ผู้เฒ่านักเรียนมอเด้อค่ะ
ผู้เฒ่านักเรียนมอ อาจจะยกนะอาจจะยกนะทางนี้ เอ้ยปนะปนะปนะ
เฮ้ยงัดตึงงัดตึงงัดตึงงัด
อันนี้หัวหน้าห้องหัวหน้าห้อง
พอแล้วค่ะ พอแล้วเด้อค่ะพี่น้องโอ้ยอยากอายลูกเด้อ
พอแล้วพอแล้ว อยากอายลูกเพื่อนนะ เด็กหญิงคิม อันนี้เด็กหญิงคิมมากินแล้ว เด็กหญิงคิมนี่สายกิน แซ่บหลาย ดูนะคะ เสื้อผ้าหน้าผม ใส่ อาดไม่ใช่แสง คุณน่ะไม่ใช่แสง
แต่ละโรงเรียนนะคะนักเรียนกำลังเตรียมตัวนะคะ กำลังเตรียมตัวมารายงานตัวนะคะ
นักเรียนค่ะ นักเรียนนักเรียน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้เข้าเตรียมสอบค่ะ
อันนี้อันนี้เตรียมเข้าโรงเรียนปะ
ค่ะ เตรียมค่ะ เตรียม
โอ้นักนักเรียนเตรียมนะคะ ดูนะคะนักเรียนเตรียม คุณนะคุณนะ ทรงผมผ่านนะคะทรงผมผ่าน รุ่นนี้ทรงผมผ่านนะคะมี กระโปรงนะคะ ป้าดรองเท้านักเรียนไหม รองเท้านักเรียน
นักเรียนนั่งดีๆนะอย่านั่งอ้าหลาย นั่งหุบๆแน่
คนอ่ะ อันนี้หัวหน้าห้อง หัวหน้าของสั่งเด็กหน่อย
หัวหน้าของสั่งเด็กน้อยค่ะ
สั่งเด็กหน่อยว่าไอ้ นักเรียนต้องนั่งดีๆฮุบๆนะคะ เก็บ เก็บ เก็บชายกระโปรง
โอ้ยอย่าเปิดกระโปรงคู่ไว้ล่ะ เอาเปิดกระโปรงคู่เฮ็ดหยัง
เปิดกระโปรงหัวหน้า
อายอยากอายนี่
อยากอาย
อาย
อยากอายพะนะ
อยากอาย
อยากอาย โอ้ย
กี้ว่าจะว่าอะไร
เด็กหญิงครีมนี่กินลูกเดียวเลย เด็กหญิงครีมแซ่บบอ
แสบหลายค่ะ
แซ่บหลาย นั่งเฝ้าขนมเด็กหญิงครีมนี่บ้ง
การนั่งเป่าขนมค่ะ
เด็กหญิงครีมนั่งเฝ้าขนมนะคะ
ค่ะ
โมโหว่าสิเมิดก่อนแจกคือกินกัน
เข้าโรงเรียนใหม่ค่ะ ยังไม่รู้เรื่องอะไร
คือสิแจกเมิดก่อนกิน
ค่ะ
อืม อ่า โอ้ อันนี้นักเรียนคนนี้ อันนี้โดดเรียนเหมือน
อันนี้สามหาลัย
โอ้สาวมหาลัย
สวัสดีค่ะ
นี่สาวมหาลัยสายโดดนะคะสายโดด คุณเด็กหญิงสอยเพชรนะคะ อันนี้คืออันนี้สิเป็น teacher บ่เป็น teacher
อันนี้จะเป็นรองผออันนี้จะเป็นผอนะคะ
อ่ะอันนี้รองผอ
พอเราเราอยู่นี่นะ
อันนี้ผอ
สวัสดีค่ะช่องหอเงินนะคะ
อันนี้สายผ อันนี้สายผอผอ
ช่องยังเกาะ
หอเงินนะ ช่องหอเงินใครแม่คะอย่าลืมห้องช่องหอเงินด้วยนะคะ
หอเงิน ปาดอันนี้สายผอ สายผอ
อนุอนุเอาไหนล่ะ แล้วไปแล้วลูก
ค่ะก็ฝากแม่ๆนะคะ ทุกคนทุกท่านนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เป็นกำลังใจให้กับนะคะ นักเรียนโขงด้วยนะคะ วันนี้นักเรียนโขงของเรานะคะ แต่ละคนนะคะกิจกรรมนะคะ สาวเหลือหน่อยวัยมัธยมนะคะ อ่าเดี๋ยวเจอกันใหม่ที่ไลฟ์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ